ในมันจะโปร่งๆเนาะ แล้วเขาก็ไป วาดตาวาดหยังอะนะ แมงมุมยักษ์ โอ้ย ตาแดงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าเมืองอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายพรสิไปหาซื้อของ สำหรับวัน ฮาโลวีน ใช่ไหมวัน29 30ตุลาก็เป็นวันฮาโลวีนเนาะพี่น้อง ฮาโลวีน เมืองไทยก็คงสิมีคือกัน อยู่นี่ก็มีสิเอาไป ตกแต่งบ้าน เราเข้ามาในเมืองอุปซอลานะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังงามเลยพี่น้องตามถนนหนทาง อยู่ตึกสีทองสีสวยสวย เหลืองอร่ามสวยเลยสีทอง อันนี้ตึกสร้างใหม่พี่น้องทางนี้เป็นว่าเป็นเมืองใหม่เนาะเป็นแบบว่า เป็นตึกทันสมัยอยู่ เนี่ยเฮาก็เข้ามาในร้านแล้วพี่น้องมึงเนี่ยซี่โครงหมู บ่แม่นซี่โครงหมู <laughs> ซี่โครง <laughs> พลาสติก โอ้ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะเนี่ย ที่เอาไปตกแต่งในงานอันฮาโลวีนนี่บางเนี่ยแมงมุมยักษ์ตาแดงๆโอ้ย เอาไปแขวนไว้นำผนังเนาะเป็นตาย้านเข้ามาก็ตกใจล่ะ อันนี้ก็หัวกะโหลก มีเยอะแยะให้เลือกเลยค่ะเบิ่งเนี้ยคุณนะ ผีหลอกก็มีผีหลอกเนาะบ้านเฮาเอิ้นผีหลอก สิไปแขวนไว้แล้วมันมืดแล้วก็มียักยุงยักใยแมงมุมอะแหม อันนี้ก็ โคมไฟ ที่เป็นรูปฟักทองหัวกะโหลก จ้ะเขาสิเอาไปตกแต่งบ้านเนี่ยมึงเนี่ยห้อยนำเพดานห้อยนำ ที่ต่างๆอะนะ เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นชุด ที่ ไว้ใส่อิหยังก็ ที่เพิ่นแต่งอันเนี่ยไอ้จั่งแขนขาดจั่งซี้เนาะเวลาเรานั่งอยู่เนี่ย เขาสิโยนเข้าไปกลางวงแล้วพากันตกใจกระโดดหนีคนละทางอะ เนี่ยจ้ะมีทุกอย่างเลยให้เลือกไผสิได้อยากได้แบบใด อันนี้ก็สิเป็นชุดเด็กน้อยที่เพิ่นแต่งฮาโลวีนหรือผู้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ไซส์มันมีหลายไซส์ให้เลือกจ้ะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้เครื่อง paint หน้าพี่น้องเครื่อง paint หน้า paint ตา paint แผลสดเขาจะมีหมดเลยแข้วปลอมฟันปลอม แล้วก็แผลปลอมเราเอามาติดแม่นบ่ใส่กาวติดนำแขนนำหน้านำหยังแล้วก็ ระบายสีเข้าไปจั่งซี้นะให้มันคือเป็นแผลสดนะแม่จ้ะ มีเยอะแยะเลยพี่น้องให้เลือกหลายหลาย นี่ อันนี้ก็ผีก็น่ารักอยู่นะ ผัวเขามาแต่แบบว่าถ้าเปิดประตูเข้ามาแบบมืดๆก็ตกใจกันนะเนาะ เนี่ยจากข้างในนี่ก็จะเป็นซุ้ม เป็นบ้านผีสิงพี่น้องเข้าไปนะ มีแต่ผีเลยนะห้อยเรียงรายอยู่น่ะนะ โอ้ย ย่านอยู่เด้อ น้องคนหนึ่งไงเด็กน้อยฝรั่งมันแล่นไปตั้งบุญแม่มันย่าน <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย หัวกะโหลกผี กระดูกผี กระดูกซี่โครงเทียม เยอะแยะ จะเอาแบบไหนมีให้เลือกหมดเลยค่ะ มีให้เลือกทุกอย่างเลยพี่น้องใครสนใจแวะเข้ามาได้เลยนะ ห้างนี้ มันอยู่หม่อง อหย่างเขาเอิ้นที่ว่าศูนย์ช้อปปิ้งของอุปซอลาแหละ นี่แมงมุมยักษ์ พี่น้องฟักทองสำหรับจัด เฉพาะฮาโลวีนเนาะพันนี่แหมพี่น้องพันฮาโลวีนมีทุกรูปแบบเลยไอ้หน่วยใหญ่ๆนี่กะเขาเจ้าก็สิเอาไป วาดเขียนตาเขียนหน้าเขียนจมูก แล้วก็เจาะไอ้ใส่ข้างในออกมันก็สิเป็นโพรงเนาะ แล้วก็เอาเทียนไปใส่ในหั่นแล้วก็เปิดตอนกลางคืนน่ะแม่จ้ะ สวยดี ฟักทองนี่กินบ่ได้เด้พี่น้องมันบ่มีเนื้อเนื้อมันสิบางๆข้างในมันสิโปร่งอะนะ เนี่ยลูกนี้เหมือนเท้าแสนปมเลย ไอ้หน่วยน้อยๆเนี่ย2ลูก35โคนพี่น้อง เนี่ยสวยๆมีหลายเลือก แผนกนี่สิเป็นลูกอม หรือว่าของ อันช็อกโกแลตพวกอีหยังจังซี่แม่จ้ะเพราะว่า ไอ้งาน ฮาโลวีนเขาเจ้าก็สิมีอันแจกขนมเนาะ เขาก็สิเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้จังซี่นะตอนเย็นๆค่ำๆก็สิมีเด็กน้อยแต่งชุดเป็นผีเป็นแดร็กคูล่าเป็นอีหยังนี่ละ ก็ไปเคาะประตู เจ้าของบ้านก็สิเอาขนมมาให้ผู้ละห่อละห่อจังซี่แม่จ้ะโอ้ยสมัยเป็นแม่บ้านเนาะเฮ็ดงานเป็นแนนนี่อยู่ในเมืองไทยอะนะ จังซี่ล่ะสิพาน้องตอนค่ำๆสิพาน้องไปหาขอเงินในบ่แม่นขอเงินขอขนมในหมู่บ้านถือตะกร้าฟักทองไปเนาะ แล้วก็ ไปเคาะประตูบ้านเขาเจ้าก็พวกฝรั่งเพิ่นก็สิเอาขนมมาให้ เต็มโอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหว ได้เต็มตะกร้ากลับมา ม่วน เด็กน้อยตะกี้เลี้ยงเด็กน้อยสมัยอยู่กรุงเทพเนาะ เนี่ยจ้ะอันนี้ก็จะเป็น พวกลูกอมที่ว่าเฮาเลือกได้เฮาสิเอาแบบใดสิเอารสใดสิเอาสีใด อันนี้เขาเจ้าขายเป็นขีดค่ะ ขีดละ5โคน เนี่ยจ้ะเฮาก็สิตักเอาเฮาอยากได้ สีใดอยากได้แบบใดเฮาตักเอาอยากได้น้อยอยากได้หลายแล้วแต่ คือแบบว่าตามสบาย คุณซื้อหลายคุณก็จ่ายหลายประมาณนั้นนะ มันขีดละ5โคนเนาะ5โคนกว่าๆนี่ล่ะพี่น้อง โลหนึ่งก็สิ50กว่าบาทบ่นั่นล่ะจ้ะ เนี่ยเฮาก็ตักเอาเลยอยากได้สีสันใดนะตักเอาเลยรสชาติใดแซ่บๆแล้วแต่คนชอบเนาะ ยายพรตักมา5ขีด เนี่ยไอ้ซุมนี้ก็สิรสชาติเปรี้ยวๆเข้มๆ5ขีดกว่าๆนี่จ้ะ5ขีดกว่าๆก็ประมาณ30กว่าบาทนะ30กว่าบาทนี่แหละเพราะว่าโลหนึ่งมัน50กว่าเนาะ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันมา อันนี้ก็แซ่บเด้พี่น้องอันนี้ก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ แต่มัน สิคนละแบบไผชอบแบบใดก็ตักเอา ตักเอาสบายแต่เวลาจ่ายเงินลืมนะถ้าตักเพลิน <laughs> ไปเราไปจ่ายเงินกันพี่น้องโอ้ย ไปละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ